ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในคลองอยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรือชามละยี่สิบบาท ก็รสชาติก็ปกติค่ะ
อืม
สั่งมาทีเดียวเลยเพราะว่าคิวเยอะมาก
พอกินได้
แล้วก็ถ้ามาเร็วก็เลยไม่ต้องนั่งรอ
แต่อืมแต่หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะนุ่ม
อร่อยใช่ไหมล่ะ
อืม อร่อย อร่อย
แต่น้ำปลาเลี้ยงก็โอเคนะรสชาติดี
ขนมถ้วย ตลาดน้ำโก้งโค้ง ร้อนๆเลยครับ เพิ่งขึ้นจากเตา
ร้านชิดชนขนมถ้วยตลาดโก้งโค้งค่ะ ถาดละยี่สิบห้าบาท
อร่อยร้อน
อร่อยปะ
อร่อย ร้อน
โอเค แต่ร้อนเพิ่งออกจากเตาเลยอะ
อืม